12 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เฉตวามารังสวาหะนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกลาทโยพุทธาอันทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเก เตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจะเนสังโฆปนิทิโตไมหังอุเรสัพพนุคานกโร หทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโกทัญโญปฏิ ภาคสมิงโมคคะลาโนจะวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะ โสตะเกเกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยปะวะ พังกะเรโล นิสันโนสิริสัมปันโนโสทิโตปุนิปังคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโรปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุ ปาลีนันทสีวลีเถระปัจจอิเมชาตา นราเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโนชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตารัตานังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุกะรังอะฉังคังปัจจะโตอาสิวาเมอังคุลิมะกะลัง คันธโมระปะริตตจะอาทานาคิ ติยะสุตะกังอากาเสชะนัง อาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานา นาวะละสังยุตตาสัมปะการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิปตุปัทถวาเอเสสาวิ นะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชเลชินะปัชชะละมัทธิ วิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอินเจวะมันโตสุ คนโตสุรโขนินานุภาเวนะชิตุปัทถวาธัมมานุภาเวนะชิตา ลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสันธัมมานุภาเว วะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ 13 บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหมะพิ มิตะสาธุทันตังคิเลเมขลังอุทิตะโลละสะเสนะมาลังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกะมะ ตะสัมภะรันติง โฆรัมปะนาวะกะมังคะมะทะขะยังขัง ขันติสุนันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ นาคาขิลังคะชะวะรัง อติมันตะภูตัง ทาวะคิจังกะมะสะนีวะสะ สุทานุนันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ อุกขิตตะขะมะหิตะสุทานุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิสังขะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ กัตวานะกันตะมะทะลัง อิวะคัมภินียา จัญญายะอุทะวะจะนังชะนายะมัชเฉสันเตติโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัญจะกะวาเททะเกตุงวาทะพิโรปิตะมะนังอติ อันทะภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโตชุติวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ นันโทปะนันทภุชะคังวิพุทังมะหิทธิง ปุนเตนะเถระภุชะเคนะ ธมาปะยันโต อิทธิปูปะเถสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ ทุกขาหะอิทธิภุชะเคนะสุทังคะหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมัทธิภะกาภิธานัง ญาณาคะเคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวันตุเต ชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชะมังคะละอัคคาถาโยวาจะโนทินะทิเนสะระเต มะตัน ทีหิตวาเนกะวิธินา จุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสะปัญโย มหากรุณิโกนาโขหิตายะ สัพพะปานินางปุเตปุเรตวาปารพีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนัตถิวันทโน เอวังตวังวิชนะโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อขันปัตโตโม ปะโมทติสุนักขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทินีเตปทักขินาปทักขินามิกัตวาภะ ละภันตันเต ปะทักขิเณ ภวันตุสัมภมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพนุธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตสัพพะตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต 14 ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิตะเล ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกะโรเตถะวิหารมัททะเลเถราจะมัจฉานวกาจะภิกขโวสาลมิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาพุสาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตา อัทโวปตาติกานิยานิกังธัมมวะรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขะกะโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทราจะ ปุคลาสังโฆโหตุสมัคโข วะอันทายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัม ธัมโมสัมเพปิสัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเยยามะธัมเมอริยปะเวจิเตปะสันน โหตุสัพเพปิอนิโถพุทธศาสเนสัมมา ทารังปะเวฉันโตกาเลเทโวปะวสตุ วุฒิภาวายะสัตตนังสมิทธังนุเนตุเมทะนิง มาตาปิตาอะ ระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา15เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุก ขาภยัมปัตตาจานิภยาโสกัมปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยานานังทัน ทะทันตุสัทธายะลีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัน พันธามิสัมภโส 16 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่ง <coughs> จะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งสามปวงที่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ